ขายครับขาย ไก่ ไลชัดเชค นะครับ ไก่บาพิมัดร็อก นะครับ ร้อนแล้วมึง ไก่ บาพิมัดร็อก ขายที่หน้า ถนน ยนตการกำธรนะครับ อำเภอรัตภูมิท่าชะมวง จังหวัดสงขลานะครับ ทิศตะวัน อะไร ทิศตะวันออก ถึงหาดใหญ่ ส่วนทิศตะวันตกก็ ถึงสามแยกท่าชะมวงนะครับ สนใจเข้ามาได้แวะเข้ามาได้เลยนะครับที่นี่ ขายสดๆเลยนะครับ โอเคบาย